สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ ครบรอบ2 เดือนไหมที่ไม่ได้ถ่ายเนาะ
เกือบ2 เดือนแล้วมั้ง
เกือบ2 เดือนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวรถนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆเลยค่ะ คันแรกอ่ะ ที่จะพาไปอ่ะก็จะเป็นตัว Volvo FH นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2566 นะลูกค้า อย่างหล่อ
สวยสุด หล่อสุดในเต็นท์แล้วตอนนี้ คันนี้น่าจะเป็นคันที่3ที่เราเคยมาขาย
ใช่ใช่ใช่
นะก่อนหน้านั้นจะเป็นสีอะไรสีม่วงไหม
อ่ะสีม่วง
สีม่วงสี อะไรนะชมพูหรือเปล่าประมาณนี้
ประมาณนั้น
แต่ 2คันนั้นจะมีชุดแต่งมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่คันนี้คือเดิมจ๋าเลย
เดิมนะคะ
ขาวจั่วเลยเห็นไหม ตัวนี้จะจับคู่กับหาง semi dump สวยๆให้ดู นะซึ่งตัวรถตัวเนี้ย มันมีระบบ PTO ด้วย
PTO ในตัวแค่ไปใส่ตัว
ใช่ ติด ไว้กับศูนย์เลย
กับ ต้องไปใส่ตัวอะไรเพิ่ม
ระบบ dump อย่างเดียว
ใส่ระบบดำ
ก็จับคู่ได้เลยตัวนี้ มันเป็นVolvo FH นะ 440 ตัวนี้เป็น 6x4 นะแต่ว่าช่วงล่างเป็นถุงลมยกล้อหลังได้
อ่ะฮะ เป็นสองเพลาเหรอ
ใช่ครับเป็น2เพลาที่ยกล้อได้
อ๋อ
เป็นตัวแรกที่เราเคยได้มา
อืม
ขายนะก่อนหน้านั้นจะเป็นเพลาเดียวนะ 6x2
ครับ
นะครับตัวนี้เพิ่งได้มาสเปคออปชั่น จัดเต็มมากเลยคันนี้ระบบความปลอดภัยนะของ
ใช่
Volvo แล้วก็จัดเต็มเหมือนเดิม
อ่ะ
คู่นี้เราเปิดไว้เท่าไหร่น้องแปมบอก ต้นคลิปเลย
คันนี้นะคะ เปิดราคาหน้าร้านอยู่ที่ 3.25M นั่นเองนะคะ 250,000 บาท
3,250,000 บาทเปิดไว้ราคาหน้าเต็นท์นะ
ใช่ ใช่ใช่
เฉพาะหัวราคานี้
ใช่
ส่วนหางก็เปิดไว้ 850,000
ใช่ค่ะ เป็นหางป้ายแดงของยี่ห้อสามมิตรนะคะ ก็สเปคทุกสิ่งอย่างคืออิงตามของสามมิตรเลย
ตัวนี้เป็นสีรั้วนะ
นะคะ ใช่ใช่
สีรั้วหางสุดท้ายเลยตัวนี้เอามาขาย20 กว่าหางนะ
เรามีอีกเรามีอยู่
อ๋อ
แต่คือถ้าพร้อมแบบพร้อมลากไปเลยก็คือมีหางนี้ไง
ที่เต็นท์นะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบหลายๆหางอะไรเงี้ย ก็คือสั่งได้เลยลูกค้า เพราะว่าหนูมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะ
เราสั่งต่อไว้แล้วนะตัวนี้ยังไม่เสร็จดี
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่สตาร์ทเครื่องไว้ก่อนตัวนี้ให้ฟังไม่ใช่เลยนะ
อ่ะ
แบตเตอรี่รถไม่มีไฟรถจอดนานนะจอดเป็นปี นะ
อ่ะ งั้น
แต่ว่าก่อนออกเดี๋ยวเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะ 2 ลูกเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลย
โอเค ใช่ใช่อ่ะเลขไมล์เลขไมล์
64,000มั้ย
64,000ใช่ไหม
ใช่64,000รถ2 ปีนะ แล้วก็เช็คศูนย์เรียบร้อยแล้ว warranty พวก PM ฟรีพวกเนี้ย
อืม
หมดแล้ว
อืม
เช็คศูนย์เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีแล้ว
คือเอาง่ายๆว่าพวก warranty ทุกสิ่งอย่างที่ติดตัวรถมา
2 ปี
หมดแล้ว 2 ปีหมดแล้ว
หมดแล้ว ใช่หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
อ่ะมันก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
ก็อันนี้จริงก็60,000 โลนี่ก็เริ่มจะเปลี่ยนได้แล้วนะ
เออ
นะประมาณเนี้ยก็น้ำมันเครื่องนะ
อือหือ
ตัวนี้ ไปมาฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงไหมจะได้ดับเครื่องกัน
สักหน่อยสักหน่อย เราจะได้ดับเครื่องเราจะได้ดูแบบรายละเอียดภายนอกภายในให้เรียบร้อย
ตัวนี้ ครับผมอ่ะเนี่ยให้ไปดูท่อ ใส่กิ้งเลย นี่เดี๋ยวต้องแปม เร่งเครื่องฟังนิดนึงนะ โอ้โหสุดยอดนิ่มกิ๊บ
ดับแล้วนะ
ไม่มีนะควันดำรุ่นนี้ดับเลยก็ได้นะครับตัวนี้เป็นยูโร3นะ ก่อนที่เป็นยูโร5ตัวเนี้ยนะก่อนเป็นชมเป็นยูโร5
อุ้ยลืมให้ดูเลขไมล์เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่ามัน 60,000
เลขไหมไฟมีแต่สตาร์ทไม่ได้
เอามีดูอยู่เนาะดูอยู่เนาะโอเค
สตาร์ทไม่ได้
อ่ะมา
เงียบมากเลยตัวนี้เสียงลมไม่มีรั่วเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะก่อนอื่นเลยมาดูด้านฝั่งคนขับฝั่งคนขับเป็นไงต้องแบบ
สวยนะเดิมแทบจะไม่มีรอยอะไรเลย
เดิมไหม เนี่ยยาง
มีแค่เศษอะไรนิดๆหน่อยๆ
มาต่อยไหม เดี๋ยวมาขัดกันทีหลังเพราะตอนนี้คือยังไม่ทำอะไรนอกจากล้างอย่างเดียว นี่สติกเกอร์บริษัทยังอยู่นะ
อืม
เดิมคลิป ก็มีนี่เห็นไหมเห็นแล้วบันไดด้านล่าง น่าจะไปโดนอะไรสักอย่างมุดกองดินอะไรสักอย่าง
อืมตรงนี้นิดนึง
นะ ตัวนี้ก็เก็บได้นะ เพราะว่านิดๆหน่อยๆเองแต่ถ้าเดิมสภาพนี้ก็ไปไม่ไหวกันได้อยู่
ไปได้ แต่ถ้าแบบ
ยางหน้า สวยเลย
กี่เปอร์เซ็นต์ 5 6
เกินเนี่ยประมาณ 80%
หรอ
80% ได้เลยยาง295ด้วยนะ หน้ายางมันติดรถมากับรถเลยนะครับ ไฟตาสวยกิ๊บเลยนะ สวยกิ๊บเลยไหม ใสปิ๊งนะ ไฟตาเดิมนะกันชนสีขาวเลย ขาวกระจังหน้าสีขาว
อันนี้คือเดิม เดิมเดิมมาเลยใช่ไหม
มันเป็น ใช่เป็นรุ่นใหม่มันเป็นกิ้วแบบนี้เป็นลายใหม่เป็นลายใหม่ รุ่นเก่าจะเป็นอีกลายหนึ่งนะ
อ๋อ
นี่ไหม กิ๊บเลยนะ สวยๆ เห็นไหมบันได
อืม
เนี่ยเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าพวกเนี้ย มีมาให้นะ
รถมันสูงอะนะมันต้องมีเซ็นเซอร์
ใช่บันได เนี่ย จากหน้าเปิดดูหน่อยไหม
สักหน่อยก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิด ไอ้
นี่ เหมือนเดิมนะ บนก็มีเพิ่มเติมตัวนี้คือ ยกหัวไม่ต้องเหนื่อยแล้วเนี่ย นี่มีสวิตช์ ยกหัวมีมอเตอร์ยกหัวเองนะครับ ส่วนประแจเครื่องมือนี่คือเอาเก็บไว้ข้างๆมันมีอยู่นะ
อยู่ในกล่องด้านข้างใช่ไหม
มีอยู่ ใช่เก็บไว้ด้านข้างนะครับ ไฟสวยๆเลยเห็นไหมกันชน นี่
ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆ
นะใช่ไหมอ๋อเล็กๆน้อยๆแผ
อย่างนี้ เนี่ย
ลสดเล็กๆน้อยๆ
ตรงนี้หน่อยๆ แค่นั้นเอง
เนี่ยก็มีด้านนี้ก็มี รอยชนนิดหนึ่งนะ รอยเบียดอะไรสักอย่างเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้เสียรูปนะ บันไดนะบันไดตัวล่าง เนี่ยขนาดว่ารถสูงแล้วเนี่ยยังไม่โดนนะ จะใส่ชายล่างจะขนาดไหน
นี่
ประตูสวยกริบนะ
ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ
บันใหญ่เหมือนเดิมไม่ชอบไฟตรงนี้เหลือเกิน ไฟเนี่ยสวยไหม
สวยอยู่
เหมือนไฟ RGB เลยสวยดีนะครับ
<laughs>
นี่ ปีกใหญ่ด้วยนะตัวนี้น่าจะติดมากับศูนย์ ไปดู นี่เลยน้องแบม
เปิดเลย
เครื่องมืออยู่ตรงนี้เลยดึงให้หน่อย นี่เครื่องมือแม่แรงสลักลาก นี่ ตัวปั่นยางอะไร เห็นไหม ด้ามบล็อก อยู่ครบนะเครื่องมือยังอยู่นะครับ นี่ครับ มากับรถยังไงก็
ไป
ไปกันแหละ
ไปอย่างนั้นเลย
ส่วนมากจะไม่เหลือนะถ้าเป็นรถมือสองเจ้าของรถถอดหมด
ใช่
แต่นี้น่าจะถอดไม่ทันหรือเปล่าเรานึกไม่ออก
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นะ นี่
แบบอาจจะลืมไม่ได้หรอกนึกไม่อยู่เงี้ย
แรงใส่ลืม บวกนะครับ
แล้วก็มีตัว
ยางไหลเหรอ
ยางไหลมาให้ด้วย
ยางไหลนี่น่าจะโดนยำมาแล้วนะ น่าจะเป็นของหางหรือเปล่ามันเป็นยางจีนนะ เนี่ยเป็นยางจีน แมกนัมเนี่ยใช่เลยยี่ห้อแมกนัม
ยางหางเหรอ
นะครับ ใช่ยางหาง ดูชัดสีโคตรเลี่ยมไหม เดินโรงงานเลยนะ นี่ช่วงล่างนะครับ โอ้แผ่นใช่ไหม แคทบ็อก เงาวิ่งเลยนะ นี่ครับ ให้ดูนี่มีเก็บฝากด้วยเห็นไหม เนี่ยติดมากับโรงงานเลยนะไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มให้เสีย ตังค์เป็นแสนนะถ้าเป็นของใหม่นะครับ
ใช่แล้ว อันนี้คือเราล้างอย่างเดียวใช่ไหม
ก็ล้างอย่างเดียวยังไม่ขัดสี
เออว่าอยู่
ก็ก่อนออกก็ขัดให้ได้นะ หัวก็พับได้นี่
อ่ะ
เวลาขึ้นลง ถ้าเป็นหมวกแท้นะ พับขึ้นลงได้ นะ มาดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มาก็ติดรถเลยนะแต่ว่าก่อนออกไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ นะครับ ซึ่งจอดนานแบตเตอรี่หลับไปแล้ว
อืม
แบตแท้ด้วยนะเนี่ยแบตปี66น่าติดมากับรถเลยนะ
ใช่
แบตวอลโว่ด้วยนะตีตา ตอนนี้ขับมาไกลนะ ยังไฟไม่ชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ นี่
ใส่ดีป่ะ
ไม่ถูกนะครับเราขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อขึ้นข้างบน
นี่ ดันเข้าไปนิดนึง นะครับ ยางตัว เพลาขับนะเพลายกนี่เต็มเลยเป็นยางมิชลินเหมือนกันนะครับลายบั้ง นะครับ ซุ้มล้อเดิมนะ เนี่ยอยู่ครบนะ ไฟท้ายก็มีแตกนิดนึงนะตัวนี้เป็นทับทิมสะท้อนแสง ใครไม่ชอบเดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ โคนเดิมอยู่นะครับตัวนี้ก็จับคู่ semi-dump อยู่นะ รู้สึกว่าระยะห่างของขาช้างกับ ตัวท้ายรถเนี่ยมันสุกมันชิดเกินไปนะ แต่ถ้าไปวิ่งหาง semi-dump จริงน่าจะขยับนิดนึงนะขยับจานลากมาหน่อย
ขยับมาข้างหลังหน่อย
ยังหลังหน่อยดูทางแล้วจะเวลาเลี้ยวอ่ะ
มันเลี้ยวยาก
น่าจะไม่เหลือนะไฟท้าย น่าจะโดนแน่นอนนะ ไฟท้ายไปก่อนเลยบางคนล้อตามไปทีนี้ นะครับ
อ๋อนี่ตรงนี้
นั้นแตกเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับฝาครอบล้อยังอยู่นะนี่เห็นไหม ยกล้ออยู่นะแต่ว่า ดุมเนี่ย เพลาข้างนี่เป็นสองเพลาจ้าเห็นไหมปกติเป็นแผ่นเรียบๆไหมถ้าเป็นเพลาเดียว นี่เป็น6x4ครับยกล้อได้ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างอีกทีนะครับ
อันนี้หนูปิดไม่ได้อ่ะ
ฮะ
อ๋อนี่ปิดไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีให้นะครับมาดูภายในกันต่อ ภายในกิ๊บกิ๊บนะนี่เบาะลาย เพลาเดียวสองเพลาเบาะเขาเป็นลายสีนี้นะ เนี่ย ภายในสวยกิ๊บนะ ที่นอนนะครับ เอื้อขอป้ายลงหน่อยนะครับ ชั้น ใต้ที่นอนนะ ตัวนี้ไม่มีตู้เย็นนะครับ เป็นขั้นเสริมนะตู้เย็น เนี่ย
เป็นไงต่างกับที่เคยรีวิวปะ
ก็เหมือนกันภายในไม่ต่างกัน
เนี่ย
นะก็วางขวดน้ำก็มีอยู่นะครับ
แต่ไม่ใช่ตู้เย็นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มีตู้เย็นครับตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีแค่ม่านมั้ง ม่านไฟฟ้าที่เห็น เป็นแบบ เพิ่มเข้ามาปกติเป็นดึงเอาเนี่ยม่านหน้าไฟฟ้า
อ๋อ
ที่เห็นเมืองนอกที่เป็นตัวท็อปนะ เบาะนอนนี่คือจะพับได้
อันนี้พับได้ไหม
พับไม่ได้
พับไม่ได้
คือพับครึ่งอ่ะคือเป็นแบบเป็นหมอนได้เลยพับครึ่งขึ้นมา เบาะนอน
พับกลางตรงเนี้ย
ประมาณนั้นแหละพับครึ่งได้เลย
อ๋อ
ม่านก็มีให้ด้วย
มีมาก
ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ เนี่ยม่านดึงรอบคัน
มีจอ
นะ ใช่จอ ส่วนกุญแจก็มีอย่างละดอก ให้มาน้อยเหลือเกิน นะ คีย์บัตเตอร์ด้วยตัวนี้ห้ามหาย
อ่า
เลขไมล์เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยจอ LCD สวยมากอะตัวนี้
เอาขึ้นมาแล้ว60,000
65,000นะ
65,000
65,000ตัวนี้ เลขไมล์นะครับ คอนโซลสวยๆกล้องข้าง กระจกซ้ายนะครับเวลา
ดูนะ
กดดูได้เลยนะ ก็นี่คาเมล่านี่ไง
คาเมล่าอ่า
เนี่ยนะตอนนี้เปิดประตูไว้อยู่
อืม
มันก็เลยอยู่ฝั่งนู้นแต่ก็ พอดูได้เวลาเรา จุดอับสายตาเพราะมันหัวมันสูงใช่ไหมมันดูยาก นะครับ นี่เห็นไหม ระบบความปลอดภัยมีมาให้หมดเลย นี่ lane change keeping support อันนี้ เสียงออดถอยปิดเปิดได้ อันนี้ก็ปุ่มฮิลโฮนะ ตัวเบรกออกตัวในทางชันนะ
อืม
กัน รถถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ ยกล้อลงล้อสับล้อหลังนะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ถ่ายเทน้ำหนัก มาหาเพลาขับเอ้ยเพลาหน้าหรือว่าไปเพลาหลังก็ได้
อืมนี่
อันนี้เป็นสวิตช์
ควบคุมเอาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมหรือว่า
ตัวนี้มันเป็นรีโมทขึ้นลง ถุงลม
อ๋อถุงลมเฉยๆ
ใช่ถุงลมสองเพลาเลย
อ่า
ทั้งสองเพลาตัวนั้นนะยกขึ้นยกลงเวลาเราเสียบหางอ่ะพูดง่ายๆตัวนั้น
อ่าอ่าอ่า
สะดวกสบายไม่ต้องไปหมุนคาชัง หานะครับ
เป็นแม่เหล็ก
traction control ก็มี diff lock ก็มีมาให้เป็นสองจังหวะเปล่าโอ้ เป็นสองจังหวะด้วยเป็น interlock ล็อกเพลาข้างด้วยนะครับ
อืม
เนี่ยเห็นไหมนี่ปุ่มเกียร์ฝาก PTO มีมาแล้วนะตัวนี้มีมาให้ เห็นไหมนี่ ปุ่มเตือนกันชนด้านหน้านะ เอ้ยเบ
ไอ้ที่ว่า
รกออโต้ป่ะประมาณนี้ เบรกอัตโนมัติอ่ะในชนด้านหน้า
ที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ นะปุ่ม A เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะเนี่ย
นี่ แอร์
ปุ่ม A เปลี่ยนมาใหม่ นะตำแหน่งย้ายตำแหน่งใหม่นะส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วแต่รุ่นเก่าที่เป็นแบบ
อืม ดันเข้าไป
ดันแล้วบล็อกได้ตัวนี้เป็นตายตัวทีนี้
ตายตัว
ตายตัวก็ดีนะแล้วตัวนั้นนานๆไปทีมันก็เสีย
แตก
ล็อกไม่อยู่
แตกด้วย
<laughs> ล็อกไม่อยู่ พวงมาลัยก็ยังทรงเดิมหรือเปล่า
ดูไหม
ทรงเดิมแต่ว่า
เพิ่มอะไรมา
ปุ่มพวกนี้จะต่างไป
อืม
จะต่างกันไปแต่ปุ่มแต่ปิ้นนี่คือเหมือนเดิม นะ หน้าจอเปลี่ยนไปสวิตช์ไฟก็ตำแหน่งเดิม นะ
เอ๊ะ
เรียเดอร์มีมันเป็นช็อคเบรกไหม
มีตรงนี้อะ อันนี้คืออะไร
ตัวนี้เหรอ
อ่า
ยกหัวไงสวิตช์ยกหัว
อ๋อมันต้องมากดตรงนี้ก่อนเหรอ
ต้องเปิดสวิตช์แล้วก็ตัวนี้ก่อนให้ไฟติดก่อนถึงจะยกหัวได้
โอ้
ตัวนี้ก็ไฟสปอตไลท์หลั
อืม
งรถหลังเก๋งอ่ะ
อืมอืม
เสียบหาง นี่หัวเกียร์รุ่นใหม่นะเป็น เขาเรียกว่า I-Shift Generation G
อืม
หัวเกียร์รุ่นใหม่ นะ มีปุ่มโหมดการขับขี่สามโหมดนะ มี Eco Standard แล้วก็Power แต่ปุ่ม
โอเค
Lift Home ไม่น่าจะมีเลยนะ ปุ่มเกียร์ พิเศษอ่ะไม่น่าจะมีแล้วไม่เห็นเลย รุ่นเก่าๆจะมี หัวเกียร์รุ่นใหม่กระชับนะจับเข้ามือมากเลยไหม เข้ามือเนี่ย ไม่แข็ง อ้าว KP ไม่มีอ่ะตัวนี้เป็นแต่เกียร์ R ใช่เกียร์ R เกียร์ N ไม่มีเกียร์ P ละ parking ไม่มี parking จอดไม่มีนะ ไฟหลังคา
สวยนะ
ตัวเปิดหน่อย
เนี่ย
LED วะเนี่ย
LED อ่ะ
สวย
เปิดทีนี่คือสว่างทั้งคัน
ใช่แล้ว เสียงเดียวตัวเนี้ย อีกอย่างนึงคือตัวเนี้ย
คือยังไง
ไอตัวล็อกบอร์ดนอนเนี่ยมันชอบเสียเห็นไหมมันดันขึ้นเนี่ย ขาชอบเสียพลาสติกมันชอบเสีย
ข้างในใช่ไหม
ใช่แล้วไง นี่ มันชอบเสียตัวนั้น
อืม
มันล็อกมันดันขึ้น ภายใน สวยกริบเลยนะ นี่
สวยมาก
จุดบุหรี่มีหมด หัวเสียบ USB Type C มีมาให้นะครับ เห็นไหมสวยไหม มีแค่มีลูกเล่นนิดเพิ่มมา
อืม
นะ เห็นไหม ดูเท่ไปอีกด่าง
แค่นี้
เนี่ยใช่
ลงได้แค่นี้
แต่ด้านข้างก็ดึงเอาเหมือนเดิม มีด้านข้าง ก็ดึงเอาเหมือนเดิม <laughs> ด้านข้าง
โอ้ ไม่หนูเข้าใจว่ามันจะลงลึกกว่านี้ไม่ใช่เนาะ
ลงได้แค่นั้นนะ
โอเค
มาดู ด้านหลังกันบ้างนะครับของตัวนี้ ยางนี่คือ พร้อมใช้งานเต็มเยียบนะ ดูด้านหลังก็ดูยากนิดนึงนะเพราะว่าต่อหางอยู่ นี่เห็นไหมเอามุดดูข้างล่างนี้ดีกว่า จะเห็นส่วนท้าย นี่ครับส่วนท้ายลูกหลังนะครับตัวนี้ เห็นไหม
อ้าวถุงลมข้างหน้ามันก็มีเลย
ถุงลม ก็มีหมดแล้วแต่ว่า ถุงลมของวอลโว่มันจะมีทั้งหมดกี่ลูก9ลูกไหม9ลูก อีกลูกหนึ่งคือไว้ยกล้อหลัง
อืม
ก็เหมือนเดิม ก็แปลว่าถุงลมเหมือนเดิมเท่ากับไอ้สองเพลา ไอ้เพลาเดียว ไอ้ยกล้อเหมือนเดิม นะครับแต่พิเศษคือ เป็นสองเพลา เวลายกขึ้นคือตัดกำลังลูกหลัง
อืม
เวลาเอาล้อลงคือเป็นสองเพลา ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ตัวนี้เฟืองท้ายอยู่ที่ 3.09 เป็นเฟืองเร็วเร็วมากๆเลยตัวนี้เร็วสุดในรุ่นละตัวนี้ นะครับ
น้ำมันกี่ลิตร
น้ำมันกี่ลิตรเหรอ
เออไม่ใช่ กี่กิโลลิตร
กิโลลิตรมันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย
ขึ้นอยู่กับการใช่ไหมอ่ะแล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบรถเปล่าๆอ่ะ
บอกไม่ได้กัน
รถเปล่าๆลากหางเปล่าๆพี่ได้ลองคำนวณมาไหม
มัน ยังกัน
เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนลูกค้าถ้าเกิดว่าได้คำตอบแล้วเดี๋ยว
มัน น่าจะพอๆกับรถหัวลากไอ้พวกนั้นปะ
ตัวไหน
5 โลลิตรประมาณนี้มั้ยรถเปล่าๆนะเฉพาะหัวนะ
ประมาณ
เฉพาะหัว
ต้องลองดูต้องลองดู
แต่เลทน้ำมันลองศึกษาดูแล้วเขาบอกว่า ความประหยัดยังสู้สแกนเนียตัวใหม่ยังไม่ได้
ตัว420นะ
นะพวก ซุปเปอร์พวก มีเกียร์โอไดอ่ะ
ที่เราไปดูนะ
13 เกียร์พวกนี้
อืม
แต่กำลังเขาบอกว่า แรง ความแรงไม่สู้ไม่แพ้ใครตัวนี้ แต่ความประหยัดยังสู้สแกนเนียไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
นะครับ
อ่ะดูฝั่งนี้
ถังน้ำมัน600 ลิตรนี่ เลี่ยมกิ๊บ หัวหลังก็เป็นโช้คสปริงเหมือนเดิม นะครับข้อกิ๊บกิ๊บนะ เลี่ยมเลย นะครับ สวยกิ๊บ ก็เข้าทรงกันดีนะ หัวหาง
ใช่
คือจับคู่มาให้ดูตัวอย่างเผื่อลูกค้า สนใจพอดีที่เป็น
ใช่
semi dump นะ
อ่ะ
ถามหน่อยคู่นี้ออกงบประมาณเท่าไหร่
หัวอย่างเดียวอ่ะ รถมันราคา3 ล้านกว่านะเนาะลูกค้าเนาะ หัวอย่างเดียวอ่ะ ถ้าไม่รวมประกันอ่ะอยู่500,000แต่ถ้ารวมประกันก็อาจจะตกอยู่ที่มัน600,000หน่อยๆ
อืม
เฉพาะหัวไม่รวมหาง
อ๋อ
ส่วนตัวหางอ่ะก็คือพี่ทิพย์ทำโปรโมชั่นไว้อยู่ว่าอะไรนะ จากราคาที่อยู่ติดตัวรถอ่ะ850,000ใช่ไหม ลดไปเลย30,000 บาทก็จะขายอยู่ที่
820,000มั้ย
820,000 820,000แล้วก็ดาวอยู่ที่100,000 บาท เฉพาะตัวหาง
อืม
นะคะส่วนค่างวดที่แบบคิดตัวหัวมาน่ะก็คือจะตกอยู่ประมาณเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ63,000 63,700 กว่าบาททั้งหมด60 งวดนะคะลูกค้าส่วนตัวหางอาจจะอยู่ที่ประมาณ15,000 60 งวด
โอ้หมื่น60,000เท่าไหร่นะนั้น60,000เท่าไหร่นะหัว
ก็รวมๆแล้วอ่ะ79
79 โอ้ตีไปกลมๆมัน80เลย
65 ใช่79 กว่า
80,000 หัวหาง
ใช่
โอ้วิ่งอะไรดีเนี่ย
<laughs>
<laughs> วิ่งอะไร
แรงอยู่แรงอยู่ นะคะ
โห สำหรับรถไม่มีค่างวดนะถ้าวิ่งไปเลย
<laughs>
80,000นี่ไม่แทบจะไม่เหลือเลยนะ นี่เห็นไหม วิ่งน้ำมันไหมต้องเอาหัวไปวิ่งน้ำมันหรือเปล่า
น่าแต่ว่ามันวิ่งทางไกลมันจะประหยัดกว่า
สองเผา ก็ขึ้นอยู่คนขับอยู่ดีแหละก็ประหยัดอยู่ความประหยัดก็ได้อยู่แล้วนะ ตัวนี้น้ำหนักตัว เฉพาะตัวแม่มัน8 ตัน 800อ่ะ
8 ตัน 8ตัวลูกอยู่ที่6 ตัน
8 ตัน
9ถ้าเป็นหางเนี้ยนะ หางเนี้ยอยู่ที่6 ตัน 9
8 6 ตัน 9นะก็ถือว่าเบาเลย3 เมตร
เบาหัวเบา
ขึ้นชื่อแล้วนะหาง semi dump พวกหางดำ นะ นี่
ก็โดยรวมคันนี้ก็ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห80 90ต้องมีอ่ะ
90%
ตีอย่างเดียว รถจดทะเบียนมาแล้ว แล้วถ้าใส่ป้ายแดงก็ใช่เลย
เลขไมล์มันยังได้อยู่
<laughs>
นะคะก็ณตอนนี้แล้วลูกค้าถ้าเป็นตัว Volvo 440 แรงมีอยู่ทั้งหมด 2 คันแต่ว่า คันนี้จะมีคันนี้หัวสูง 1 คันส่วนอีกคันนึงอาจจะเป็นหัวเตี้ยนะคะลูกค้ามีอยู่ 2 คันนะ440 มี 2 คันจริงค่ะแต่ว่าหัวสูง 1 คันหัวเตี้ย 1 คันเป็น 2 คันนะคะราคาก็ต่างกันนะ
นะผม แต่สุดหล่อต้องเป็นคันนี้เลย
ประมาณนี้
คือซื้อไปคือเติมน้ำมันไปเลยนะไม่ต้องมาทำอะไรเยอะเลยนะ
จบ <laughs>
เนี่ย น้ำยาดิ เรียบจิ๊บนะรถไม่มีโดนครับ มาอะไรนี้
ดูดิ
สวยงามนะ แล้วก็มีมาใหม่นะอีก2-3พ่วงเลยนะ
ใช่
36เลยนะ ส่วนข้างๆเนี่ย คือล้างเพิ่งเสร็จนะ อันนี้ก็เป็นอู่สอสมบัติ
ใช่ค่ะส่วนอันนี้
ส่วนคันนี้ก็
สาม
3 มิตรนะ นี่เห็นไหม
เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวเป็นพ่วงให้ดูนะคะก็
สองคู่นี้นะ
ใช่2คันนี้แหละเดี๋ยวรีวิวให้ดูใช่แล้วค่ะก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแบบฝากกดไลค์กด
แบบละเอียดเลย
Subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์มอเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็ จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะคะลูกค้าให้ได้ติดตามกัน ไปอีกยาวๆนะคะ
ไม่ได้หนีหายไปไหนหรอก
ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ยังอยู่ มีแต่คนถามว่าแปมยังอยู่ไหมอยู่แปมอยู่นี่แหละอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนนะคะก็ถ้าสนใจเป็นตัว
<laughs> นะครับ
Volvo ตัวนี้นะคะหรือว่าจะเป็นรถคันไหนในร้านก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะไลน์จะเป็น ไลน์ ID ค่ะตัว @187klmoh นะคะแล้วก็ส่วนเบอร์โทรจะเป็นเบอร์พี่ทิพย์เหมือนเดิมนะคะเบอร์ 0946291494 เบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ 0835954428 นะคะโทรเข้ามาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ
ครับผมทุกคันราคาคุยกันได้
อ่ะ คุยได้ทุกคัน
นะครับผม คลิปหน้าเจอกันกับรถพ่วง2พ่วงนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ